สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะอ่ะจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านพักกบ เย้ โปรโมชั่นที่ทุกคนรอยคอ โอ้ยกว่าจะได้นะคะนี่ซ้อมแล้วซ้อมอีกก็ยังไม่พร้อมนะคะ โปรโมชั่นซื้อสามแถมหนึ่งกลับมาอีกแล้วค่ะคุณค่ะแจกของเยอะมากซื้อสามแถมหนึ่งกลับมาอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะโปรโมชั่นซื้อสามแถมหนึ่ง อ่ะซื้อสามห่อนะคะ ซื้อสามห่อนะคะปกติเราขายกันห่อละสามสิบห้าบาทนะคะเราเอ่อแล้วก็สามห่อร้อยนะคะแต่วันนี้นะคะเรามี ถ้วยต้มจับนะคะถ้วยต้มจับแจกนะคะ อ่ะเห็นไหมคะ ถ้วยต้มจับสกรีนต้มจับนะคะ เห็นไหมคะเห็นถ้วยต้มจับไหมคะคุณขา อ่าเห็นรักแร้ดิฉัน ดีเจนี่บอกว่าเห็นรักแร้ดิฉันนะคะเห็นรักแร้แม่ค้านะคะโอเคนะคะซื้อสามแถมหนึ่งนะคะแถมไปเลยนะคะในกล่องนะคะซื้อสามห่อนะคะแถมแถมให้ไปเลยหนึ่ง ถ้วยต้มจับหนึ่งนะคะนี่นะคะส่งไปเลยในนี้นะคะสามห่อเพียงหนึ่งร้อยบาทนะคะเพียงหนึ่งร้อยบาทไม่เท่านั้นนะคะ ซื้อครบห้าร้อยบาทแถมฟรีอีกสองห่อนะคะเป็นเส้นสดเอ้ยเป็นเส้นแห้งเนาะไม่ใช่ ไม่ไม่อ่าเส้นแห้งใช่ไหมคะอ่ะไหนไหนที่แถมแถมอีก นี่นะคะอ่ะ ซื้อครบห้าร้อยบาทนะคะแถมต้มจับอีกนะคะ สองห่อ ได้ห้าร้อยสามห่อได้สิบห้าห่อถูกปะ แล้วก็ได้ถ้วยนะคะได้ถ้วยต้มจับอีกห้าใบนะคะแถมนะคะ ได้ก๋วยจั๊บเส้นแห้งอีกสองห่อนะคะวันนี้บอกได้เลยนะคะว่าคุ้มมากนะคะปังมากนะคะคุณอินทนินบอกว่าปังมากค่ะเด็กหอก็ต้องมีอืมเห็นไหมคะแฟนคลับต้มยับจริงๆนะคะ